สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมเต้าส่วนกันค่ะ ก็ทำกินเองก็ง่ายทำขายก็ดีนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะแม่เนยก็ใช้ถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกนะคะ อยู่ที่ 150-200 กรัมนำไปแช่น้ำทิ้งไว้ 5-6 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ เราก็จะห่อผ้าขาวบาง แล้วก็นำไปนึ่งเลยค่ะ เราจะนึ่งถั่วนะคะ อยู่ที่ 20-25 นาทีค่ะ จนกว่าถั่วจะสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมแป้งมานะคะ เราใช้แป้งมันอยู่ที่ 80-100 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ 250 ml ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เราไว้สำหรับทำตัวเต้าส่วนค่ะ อันนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถั่วของเราที่เรานึ่งไว้แล้วก็สุกแล้วค่ะ ก็พักให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยนำมาทำขนมกันนะคะ อันนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ผึ่งให้เย็นสนิทก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มาต้มน้ำค่ะ เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 1,500 ml ค่ะ ตามด้วยใบเตยมัดอยู่ที่ 5-6 ใบค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 200 กรัม หรือว่าความหวานตามชอบนะคะ เราก็จะต้มให้เดือดอีกเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งมันที่เราผสมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำที่เราทำนะคะ มีความข้นและก็ใสขึ้นค่ะ ความข้นของเต้าส่วนนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่เราชอบนะคะ ว่าเราจะชอบความข้นประมาณไหน ความเหนียวประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็จะเอาใบเตยออกด้วยค่ะ ถ้าแป้งนะคะยังไม่ข้นที่เราพอใจแล้วก็สามารถเติมแป้งมันลงไปได้ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ แม่เนยก็จะได้ความข้นความเหนียวของแป้งก็ประมาณนี้แล้วนะคะ พอใจแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ถั่วเขียวซีกนะคะ ที่นึ่งค่ะ อยู่ที่ 250-300 กรัมค่ะ ปริมาณของถั่วนะคะ ก็ตามชอบและก็ตามสะดวกเลยนะคะ ใครชอบถั่วเยอะกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มเติมลงไปได้ค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เนยก็จะปิดไฟได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำกะทิสำหรับราดค่ะ เราก็จะใช้กะทินะคะอยู่ที่ 500 ml ค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา หรือว่า 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ลองชิมดูก่อนนะคะ ถ้าชอบเค็มกว่านี้อาจจะเพิ่มเติมเกลือลงไปได้ค่ะ นำกะทินะคะมาตั้งไฟค่ะ ต้มให้กะทิเดือดเล็กน้อยค่ะ พอดีชิมแล้วยังไม่เค็มตามที่ต้องการ แล้วก็จะใส่เพิ่มอีกนะคะ อีกครึ่งช้อนชาค่ะ เป็น 1 ช้อนชาครึ่งนะคะ ต้มให้เดือดเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้ใช้ได้ค่ะ ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวเราก็จะนำไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เต้าส่วนของเราก็เริ่มอุ่นๆแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เนยก็จะตักใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ แม่เนยใช้ถ้วยขนาด 7 ออนซ์นะคะ อันนี้เราก็สามารถทำขายได้ค่ะ อยู่ที่ถ้วยละ 15 บาทนะคะ หรือว่า 20 บาทแล้วแต่แหล่งตลาดของเราเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ แม่เนยทำได้ทั้งหมด 9 ถ้วยค่ะ ขนาดถ้วย 7 ออนซ์นะคะ ถ้าใครจะทำขายนะคะ ก็สามารถไปลองคำนวณต้นทุนได้ค่ะ อันนี้นะคะ แม่เนยก็จะใส่กะทิราดลงไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำขายก็สามารถแยกกะทิได้ค่ะ แล้วก็จะใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เนยก็จะใส่แบบว่าเป็นถ้วยแยกอีกต่างหากนะคะ อันนี้เราทำไว้แจกเพื่อนๆที่บริษัทนะคะ เราก็จะใส่ถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แยกออกมา จะทำให้ขนมของเราไม่เสียง่ายค่ะ โอเคค่ะ ก็สามารถทำขายได้ง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยFoodด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ